สำหรับเจ้าคาดีตัวนี้เนาะอ่าที่เป็นโมดูลแบบนี้ลักษณะนี้นะ ตอนนี้พังมาเสียหายมาปุ๊บนะเราจ่ายไฟเข้าแล้วนะก็มีการกินกระแสเกิดขึ้น ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเตรียมความพร้อมของ เจ้าบอร์ด นี้กันก่อนนะว่าเออเขาจะมีอะไรลักษณะไหนบ้างนะ เดี๋ยวมาดูกันต่อไปอีกสักครู่ เอออ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูสัญญาณชุดโทนนะหลังจากการโทนทำงานก็ไปดูในเนื้อหานะ Google เอา นะชุดโทนประกอบด้วยอะไรบ้างนะตอนนี้ ก็ต้องปลดสัญญาณเสียงเข้าไปแล้วหาเสียงไปในบอร์ดโมดูลได้ก่อน อ่ะผู้ช่วยขอดูลูกคลื่นด้วยเสียง โอเค ขึ้นไปหรือยังเลย อ่าเห็นหรือเปล่าโอเคตอนนี้ เสียงได้เข้าไปแล้วนะตอนนี้หนึ่งท่อนแล้ว ต่อไป เราไปตามหาตรงเสียงที่จะผสมกันเป็นพวกสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมในชุดบอร์ดโมดูลนั่นนะเดี๋ยวตามไปดู เมื่อสักครู่เราลองแล้วลุกขึ้นไปแล้วตอนนี้เราไปดูตามเงื่อนไขเดิมหมดคัดดีนะจะต้องได้ที่จะมาขับเข้าตัวไดหรืออะไรก็แล้วแต่ภาษาบ้านๆเราง่ายนะ ตอนนี้ลูกคลื่นต้องได้มาทั้ง สองอย่างนะอ่ะ ดูจับลูกคลื่นให้ดูหน่อย ที่ได้ นี่พอไฟไปแล้วนะรอสักครู่ อ่าทิมไป อ่าแล้วที่หน้าจอโอเคได้แล้วนะ หนึ่งช่องอ่ะดูอีกช่องที่มีไหมเอ่ย โอเคขยับมาอีกขาหนึ่งตอนนี้ ไม่มีนะบกพร่องหายไปตอนนี้เดี๋ยวเรากลับตามไปหากันมานะ อ่ะโอเคสำหรับใครที่ตามหาก็ ดูตามลายปิ้นไปนะเดี๋ยวก็เจอนะอ่ะรอสักครู่แล้วมาดูกันต่อตอนออกมาแล้ว อ่ะมาต่อครับเมื่อสักครู่นี่อ่าเดี๋ยวดูสัญญาณ อีกฝั่งนึงก่อนอ่ะออนเครื่องนะ หรือเครื่องออนมาแล้วอ่าดูท่อนโลก่อนนะครับต้องได้สีเหลืองออกมาก่อน นะครับ ดูดีสิออกมาเลย โอเค ออกมาแล้วนะอ่าเดี๋ยวขยับอีกอีกที่นึง โอเค ได้มาครบแล้วนะตอนนี้ได้โลได้ไฮพร้อมปุ๊บก็จะใส่ ไอซีไดเข้าไปก่อน นะครับ อ่ะมาถึงท่อนนี้นะเดี๋ยวจะดูลูกคลื่นสัญญาณก่อนอ่ะออนไฟไปเลย อ่าอ่า ว่าก่อนใส่เฟสต้องเตรียมอะไรบ้างหลังจากใส่ทรานซิสเตอร์ที่จะขับไอไอซีที่ขับเฟสไปแล้วนะอ่ะสักครู่อ่ะ ดูลูกคลื่นมันซิมไปแล้วปุ๊บโอเคก็จะเกิดลูกคลื่นแบบนี้มา วัดฝั่งโน้นดู ไม่มีโอเคอ่าเดี๋ยวนะปกตินะอ่าตอนนี้เดี๋ยวจะใส่เฟสก่อนเรามาดูต่อไปนะอ่าทำทีละท่อนละท่อนละท่อนไปเรื่อยๆอ่ะสักครู่ ตอนนี้ก็มาถึงท่อนดูรูปคลื่นหลังจากเราใส่ output ไปเรียบร้อยแล้วนะ ตอนแรกไม่ลืมนะที่เราได้รูปคลื่นมาอันนานแล้วก็เตรียมมา จิ้มเอาทะลุตรงห้าแล้วก็ก่อนใส่ output อยู่นะ ตอนนี้ใส่ output ไปแล้ว <coughs> ก็ต้องได้เห็นรูปคลื่นอ่ะ ผมก็จะ on ปึ๊บ พอสักครู่ ตอนนี้เสียงมันมีแล้ว มันดังเลย โอเคอ่ะผมปิดละเรียบร้อย ยังเห็นปกติดีอยู่เนาะ อ่ะ ตอนนี้พอเราจะทำจะอะไรก็ <coughs> งานที่ลูกค้าส่งมาก็แบบนี้นะครับค่อยๆดูค่อยๆคิดไปเนาะ เดี๋ยวเจอกัน คลิปอันหน้าอันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย